คนทำงานน่ะ มักจะมีความผิด ส่วนคนจ้องจับผิดมักจะว่างงาน แม่นแท้บ่พี่น้อง มุมใดมีแสง มุมนั้นก็ย่อมมีเงา หม้องใดมีคนชมเรา หม้องนั้นก็ย่อมมีคนนินทา มันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว เราบ่ต้องไปดีที่สุดสำหรับไผดอก เพราะคำว่าดีต่อใจของคนเรามันต่างกัน ยืนด้วยขาตัวเองให้มันได้ เมื่อยแหน่แต่มันก็ภูมิใจ ดีกว่าไปเป็นหนี้บุญคุณใคร พักใจนิดหน่อยเอะอะก็ทวงบุญคุณ จำไว้เลยนะพี่น้อง คนเราอะมันจะเก่งหรือจะกากอะ มันบ่ได้วัดกันที่ปากหรอกนะ พ่อแม่เราเนี่ยสอนมาให้เราดิ้นรน เขาบ่ได้สอนให้เรามาเลียขาคนเพื่อให้ตัวเองได้ดี